สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวอิ่มพุงกางกับพี่เป้คนเก่าคนเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะจ๊ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านมาณตรงนี้ค่ะ ทนายตั้มได้ออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะคะ ที่ได้กล่าวถึงกับแม่น้องชมพู่ขอบคุณนะครับที่ชื่นชมแต่พยานคนไหนที่พูดความจริงไม่จำเป็นต้องกลัวผม ผมถามยังไงก็ไม่แตกแต่หากมีคนเตรียมให้โกหกผมรับรองความบันเทิงแน่นอนลุงพลก็เหมือนกันถ้าผิดจริงต่อให้มี10สิทธาก็ช่วยอะไรไม่ได้ หลังจากที่แม่น้องชมพู่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะซึ่งเป็นสื่อหลักสื่อใหญ่ด้วยเนื้อหาใจความประมาณว่าหวาดกลัวหวาดระแวงว่าจะถูกทำร้ายนะคะหลังจากที่ลุงพลได้ถูกประกันตัวออกมาในวันที่ 4 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาซึ่งทนายตั้มก็ได้ออกมาโพสต์ Facebook เนื้อหาใจความที่ทุกท่านได้เห็นไปนะคะ ซึ่งก็บอกประมาณว่าไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรที่จะไปข่มขู่พยานอย่างแน่นอนขอให้แม่น้องใจเย็นๆใจร่มๆต่อให้พยานคนไหนพูดความจริงถึงทนายซักยังไงก็จะไม่มีการแตก แต่ถ้าหากมีคนเตรียมคำพูดมานะคะมีการเตรียมคำพูดมาเพราะว่าโกหก รับรองความบันเทิงและก็เน้นย้ำอีกนะคะว่าถ้าลุงพลผิดนะต่อให้มี10ทนายตั้ม10ทนายสิทธาก็ช่วยลุงพลไม่ได้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อความดีๆทาง Facebook ของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ